สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีทำการเพิ่ม theme เข้าไปใน Discord นะฮะ ขั้นตอนแรกเลยเข้ามาที่ Better Discord แล้วกดดาวน์โหลด ครับผม กดดาวน์โหลดอันแรกเลยนะฮะ เข้ามา Better Discord 110นะฮะ ที่แรกเลย แล้วใครเป็น Mac ให้กด Mac นะฮะ Mac Zip เนี่ย ถ้าใครเป็น Windows ให้กด Windows ครับผม กดดาวน์โหลดเลย แต่พอดาวน์โหลดแล้วก็ได้หน้าตาแบบนี้มา ผมดาวน์โหลดไปแล้วนะฮะ ก็กดแตกไฟล์ทั่วไปเลยครับ รอสักครู่ฮะ พอกดแตกไฟล์เสร็จมันจะหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับผม ให้กด accept next ใครยังไม่มี ใครยังไม่เคยลงเลยก็ให้กด install Better Discord นะ สมมติมีแล้วผมขอกด repair แล้วกัน แล้วก็จิ้มเข้าที่นี่ ไม่ต้องจิ้มเข้า browse นะฮะ จิ้มเข้าที่นี่เลย แล้วก็กดไป รอสักครู่ คนที่ ลงใหม่ก็จะขึ้นว่า install complete นะ ส่วนผม repair ก็เป็น repair complete กด close ไป แล้วก็เปิด Discord เราขึ้นมา ครับผม กดที่ user แล้วจะมีอันนี้ขึ้นมาฮะเนี่ย Better Discord นะฮะ เห็นไหมฮะ ตอนแรกมันจะยังไม่มีใช่ไหมเข้ามา ครับผม แล้วกดที่ theme ทีนี้ ฮะ ของผมมีแล้วมันจะขึ้นมาเป็นอย่างนี้นะฮะ ส่วนใครจะไม่มีมันจะโล่งเลย แล้วให้คลิกที่ตรงนี้ ครับผม เพื่อเอาไฟล์ theme ที่ต้องการเข้ามา เนี่ยของผมมีแล้วนะฮะ อันนี้ฮะ ครับผม ส่วน theme เอามาจากไหน อันนี้เราตามมาดูกัน step 2การ theme มันจะอยู่ใน Discord Better Discord นะครับผม ให้เราจอย Discord ที่เข้าไป เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ทั้ง2อย่างเลย นี่ฮะ เลือกได้เลยว่าจะเอาแบบไหน เนี่ยฮะ อย่างเราจะได้อันนี้ใช่ไหมได้นี้ของคุณแหละลักไฟอย่างนี้แหละ เรากด preview ดูก่อนว่ามันสวยไหม นี่อาจจะเพิ่มอะไรอะโลโก้อะไรอย่างก็ไม่เข้าใจเข้าเหมือนกัน ดูไม่แตกต่างเลย แล้วก็ดูคนนี้ RMK โอ้ นี่สายเขียวเลย สายงูเลย เหมือนพวกเลเซอร์อย่างนี้เลย คนต่อไปไหนดูนี่ มีคนไหนมั่ง โอเค เนี่ย user เนี่ย จริงๆคนนี้ก็แบบพื้นๆอะไรไม่ค่อยมีอะไร ครับผม หลังจากที่เราชอบตัวไหนสมมติชอบคนนี้นะฮะ ก็กดดาวน์โหลด ฮะ โอเค แล้วมันจะขึ้นอย่างนี้นะฮะ ให้เปิด Discord ขึ้นมา Discord เรา กด User Setting กดที่ Theme กด Open Folder ครับผม แล้วก็เปิดโฟลเดอร์ไว้อย่างนี้ หรือหน้าต่างไว้อย่างนี้ก็ได้ฮะ แล้วก็จับลากเข้ามาเอาเฉยๆเลย นี่ครับผม ใช่ครับ ทุกอย่างเป็นอันเสร็จฮะว่าจะขึ้นมา2อันอย่างนี้ ธีมเก่ามึงเคยลงไว้แล้ว มันจะเป็นอย่างนี้ฮะ ถ้าเกิดได้แล้วปุ๊บ เนี่ย โอเคนะฮะ ตามทันหรือเปล่า ถ้าสงสัยในคอมเมนต์ถามได้ท่านจะมาตอบรายคนเลย ขอบคุณครับ